ถุงนึงอ่ะ นาบันไดถุงนึงกับปู
เอออยู่หน้าขั้นไหนนั่นน่ะสมกับปูน้อย ไว้พอเนี่ย
ครับ
ปูประสัน
เอา เอาไอ้ นั่นมา
ไปบ่เอาจักเที่ย
เอาจังอัน
<laughs>
ปาดเลียมตัวนี้ ปาดเอาจังน้อยล่ะเรียมทั้ง คิดโพด
เก็บนี่ไหนมันว่างอยู่ นี่นาประตูคุณนะ นาบันไดคุณ ฮะ
ลงมาไปแล้วตั้งไว้
ไอ้ตรงนี้ก็ ญาติโยม เป็นมาปรับพื้นที่ ฐานพระอุโบสถ อันนี้กำลังปรับสถานพื้นที่ คณะกรรมการ โดยการนำของ พอผู้ช่วยผู้ช่วยบุญเนาะ คณะกรรมการ มันมา เตรียมสถานที่ ทางนี้เพิ่นกำลังไอ้ ทำหม่องไอ้ ระวางเอาผ้าไตรลงจากพระอุโบสถสิน ผ้าไตรลงจากพระอุโบสถ มืองานเนาะ เพราะว่าจะมีศรัทธาญาติโยมก็จะมา วางผ้าไตรมืองาน แล้วก็จะหมุนเวียน ผ้าไตรลงมาตรงนี้ จะบ่ได้ย่างขึ้นย่างลงทางบันได จะเอา หมุนเวียนลงมาทางหน้าต่างสไลด์ลงมาตรงนี้ครับ มารับอาจารย์ตรงนี้ ไป วางไว้ที่กองอำนวยการ ตอนนี้มาเบิ่งแม่ออกเพิ่นเฮ็ดอีหยัง พากันเฮ็ดอีหยังล่ะบัด
โอ้ยมันก็ทำความสะอาด
ทำความสะอาดบ่ปรับพื้นที่ เออไงง่องเลยบัด
ไล่สดบ่
เออไล่สดไงง่อง
ไล่สดเตรียมงานเตรียมงาน
เออ เตรียมงานสวดพุทธาภิเษก
สวดซี่ผ้ามันที่ยี่สิบสี่มาเด้อจ้าว่างบ่
เอ่อ ยก ยอดซอฟ้าขึ้นสู่หลังคาพระอุโบสถ เนี่ยนี่ คณะญาติโยมกำลังเตรียมการเตรียมงาน อันนี้กับผู้วิทย์กับมอมดีมมาเฮ็ดไอ้ซุ้มประตู มันสิเฮ็ด ไอ้ลาดสวัสดิ์ซุ้มประตู ประตูโค้ง ยังอยู่ทางด้านตะวันออกบ่ทันแล้ว อยากเห็นรูปเจ้าของเขาไปเบิ่งในช่องเด้อ กดเข้าไปเบิ่งในช่องอยากเห็นรูปเจ้าของ
ช่องไหน
ช่องสุริยาสายบุญ
กิริยา
เออพิมพ์เข้าไปใน YouTube สิเห็น
กิริยาสายบุญ
สุริยาสายบุญ
เออเออเออจำไว้
อ้าวสวัสดีครับมาเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า เออ <laughs> อันนี้ก็เป็น มัคคทายก มัคคทายกประจำวัดทรงศิริพัฒนาราม คนใส่พระเด้มันเป็นพระใส่ คนใส่พระ หลังจากสวดพุทธาภิเษกแล้วตื่นยามมื้อเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า เฮาก็จะได้รื้อ สถานลานธรรมตรงนี้ออก เพราะว่าเป็น จะปล่อยเป็นที่โล่งไว้ เพราะว่าวันที่ยี่สิบห้านั้น จะมีการ ให้ญาติโยม เปิด ให้ญาติโยมได้มาแสวงบุญ แล้วก็มีมหรสพร่วมงานของวันที่ยี่สิบห้าก็มีหมอลำซิ่ง ให้ชมให้เบิ่งให้ชมตลอดมื้อตลอดคืน แล้วก็ญาติโยมก็มา ทำบุญบูชาดอกไม้บูชาผ้าไตร ไปย้อนในบือสิมเนาะ ในบือพระอุโบสถของวันที่ยี่สิบห้า กับวันที่ยี่สิบหก ก็จะได้ทำพิธี ยกยอดช่อฟ้าขึ้นสู่ หลังคาพระอุโบสถนะ เวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็ขอเชื้อเชิญ เจริญศรัทธาเชื้อเชิญเจริญพรให้ศรัทธาญาติโยมได้ มาแสวงบุญ ที่วัดทรงศิริพัฒนาราม ของคืนวันที่ ยี่สิบสี่ธันวาคมนี้เนาะ ฉะนั้นก็ขอเสียเชิญเจริญพร และตรงนี้ก็คือบือซิมเนาะที่จะเอาผ้าไตรมาว่างตรงนี้ นี่คือบือซิม
อาจารย์ไล่สุดบ่ครับ
เออไล่สด
เห็นไหมบ่
เอาย้อนลงจังใดล่ะปะ
ลงมันก็บ่ถึงหรอก
เลิกเท่าบ่
ลงได้อยู่แต่ว่าบัดขึ้นขึ้นได้บ่มีเสียง
จับมือขึ้นเนาะ
สองสามเมตร
จะลงได้บ่
ได้อยู่คือว่า
จับมือ
ถึงไปได้เออไปได้
อืม ไปลงลง เอาถึงแล้ววะโอ้ยก็ขึ้นได้แล้วเนาะเอาเก็บขึ้นมาขนาด เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคู่ปะ เอาคู่ปะ
อืม
ห่วยบางแต่บัดนี้
นั่งได้บ่ล่ะ
ถอดหมวกมันบ่เห็น
กูใหญ่โพด
มันบ่มีแต่คู่น้อย
กูเลี้ยงก็บ่มีแล้วกูน้อยกู กูหิวปูนพอดี
ไล่ระบบ
อะ
อาจารย์ไล่แม่
เออ เออ
ทำความสะอาดบือโบสถ์ เพิ่นเอิ้นบือเด้อเนาะอาจารย์
แม่นบือโบดบือซิมบือโบด
บือโบสถ์บือสิม
มองว่างไง
ครับ
ลูกฟังลูกนิมิต
ครับ
ลูกเอก
อืม
ในบือในบือซิม
เอา ลงนี่บอกครับ
เอาลงนี่เลยลูกนิมิต
ลูกเอก
เออลูกเอก
บ่ได้เอาลงหมด
เอาลงทั้งหมด
โอ้อ้อมโบสถ์แต่ว่าลูกเอกลงนี้
เอออ้อม ลูกเอกลงนี่
โอ้ครับครับ
มือมือตัดไว้ลงนี่ลูกเอก
โอ้ครับ
มือมือสลองโบสถ์ตัดไว้
นี่แหล้วว่าจะไปอัน นี่น้ำเพิ่นแบบบ่ฮู้เด้ผม
มีดมีดเข่าเข่าหกเกียรดวงเลย ตัด เจ้าภาพหลายๆที่เป็นจองเป็นเจ้าภาพ
ครับ
เจ้าภาพตัดไว้ ตัดผู้นั้นฟันผู้นี้ฟันโปกเป๊กโปกเป๊กขาดตุ่มลงนี่แหละ
อื
ลูกหนักๆนั่นลูกเฮียนนั่น
ม ครับ บาทเป็นเงินเป็นทองก็สิอยู่ในนี้
อืม เออเอาลงนี่มัดเจ้าแหวนเงินทองพระวัตถุ
เอาได้จำนี้
มงคลนี่ยังเอาลงนี่มัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างซ้าย เดี๋ยวข้างซ้ายเขาตาย
เอายังไงมันหนึ่ง
แต่ข้างขวาเออ
เออวันนี้ก็ขึ้นมาแล้วเนาะ หลังจากทำความสะอาด ขึ้นมาแล้ว
การความหัว ไปเกือบทุก อะไรกันเลย เดี๋ยวไปต่อ
บานี้จะเอา ตัวห้องผ่าไตลงมา พอดียื้อได้ปะ
มาเบิ่งเลยครับอาจารย์
เออเออพอจำนี่ละพอดียื้อได้ ยื้อได้พอดี วันนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนาะ หลังทำ พิธีมองว่างผ่าไตในบือซิมเนาะ ยังไอ้ ไอ้ราชวัตรยังบ่ทันแล้วอยู่เนาะ ซุ้มประตูเอ่อปูวิทย์กับมอมดินยังบ่ทันได้ มาเฮ็ดตีตะปูอยู่ อีกจักหน่อย หลังจากเพิ่นจำวัดเรียบร้อยแล้วได้เวลาเพิ่นก็สิมาตีตะปูตรงนี้เนาะ บัดนี้ก็สิได้ เอ่อ ยุติการถ่ายคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะ ก็เจริญพร